สวัสดีครับ พี่น้องพ้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวหนุ่มมารายงานตัว วันนี้บ่าวหนุ่มจะพาเพื่อนๆมาทำนะครับ หมกปลาดุกครับ เราเตรียมผักไว้นะครับ เราเตรียมหั่นผักไว้นะครับ ก็มีผักตู หรือผักชีลาวนะครับ แล้วก็ ใบนางรักต้นหอม ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ หั่นไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ พักไปก่อน ตอนนี้เราก็มาเตรียมปลานะครับ ซึ่งเป็นตะปลาดุกนะครับ นี่ก็ประมาณหนึ่งโลนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็มาเตรียม ที่จะเริ่มหมก ปลาดุกกันนะครับ มาครับ เพื่อนๆ
ไม่ควรขายไหนไม่ควร
แล้วก็ตำพริก พริกนะครับ ให้ละเอียดเลยครับ ให้ละเอียดเลยแล้วก็ มาปรุงกันครับผมไปเพื่อนๆ เราก็ตักพริก ตักพริกใส่เลยครับ นั่นแหละ ตักให้ทั่วเลยครับ แล้วแต่ ชอบเลยนะครับใครจะเอาพริก ใครต้องการเผ็ด หรือใครไม่ต้องการเผ็ดนะครับใส่เลยครับ ใส่ผักก่อนนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ปลาร้านะครับแล้วก็ใส่ผงนัวนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็ปลา เราก็คลุกครับคลุกให้เข้ากันครับ คุเล่คุเล่คุเล่นะครับ ให้เข้ากันครับผม เครื่องปรุงก็มีปลาร้านะครับชูรส ผงนัวนั่นนะครับ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยครับแล้วก็ปลาน้ำปลานะครับ แล้วก็คุเล่คุเล่คุเล่ ให้มันเข้ากันครับผม ไปครับ ขั้นตอนการปรุง ขึ้นเตาได้แล้วครับ เราตั้งไฟ แล้วก็ ให้เดือดแล้วก็มาปรุงรสชาติอีกทีหนึ่ง เราก็เสร็จแล้วครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปกินด้วยกันครับผม จวด สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากินนะครับหมกปลาดุกครับผม มาครับมากินข้าวเช้านำกันครับผม วันนี้ของเราก็มีนะครับ ข้าวเหนียวครับผม นึ่งร้อนๆใหม่ๆเลยครับ ครับ เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ มาครับผมมากินข้าวเช้านำกันครับ อืม ได้ได้ แซ่บแซ่บ ครับ เน้นปลาดุก กินข้าวเช้ากันยังเนาะครับ มากินกับบ่าวหนุ่มเด้อ วันนี้บ่าวหนุ่มมารายงานตัวนะครับ นะครับ อืม แซ่บครับแซ่บไปเดี๋ยว ขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินปลาดุกด้วยนะครับ มาเด้อกินข้าวน้ำกันครับ ข้าวเช้าน้ำกัน ทางนู้นได้อะไรกินเนาะกินข้าวยังนะครับ เนื้อละลายในปากเลย สดน้ำ อืม เด้อกินข้าวนำกัน หมกปลาดุกครับจะหมกหม้อครับ ใส่หม้อหมก กลางออกก่อน กลางออกก่อน ผัก เน้น อืม ทางใกล้ทางไกลนะครับ มากินข้าวกับบ่าวหนุ่มนำกันครับผม ครับแซ่บครับ ปลาครับ เนื้อปลา อืม รดน้ำหน่อยนะ อืม แซ่บ เข้ากันดีดี กินข้าวเหนียวเนี่ยเข้ากัน เข้ากันมาก บ่าวหนุ่ม ชอบกินอาหารอีสานครับ มักแห้งมักแห้ง มักหลายอะนะมักหลาย มาแซ่บๆน้ำกันครับ เบิ้ง อืม อืม อืมผัก รดน้ำ หอมใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดตะไคร้ สมุนไพรไทยเราเนี่ยนะครับ ผักชีลาวเงี้ยหอม บ่าวหนุ่มมากมากหลายครับ อืม ต้องกวาดให้เกลี้ยงครับ แซ่บ แซ่บคัก อืม โอ้ยพี่น้องเลย <coughs> ข้าวเครื่องกระติบครับ หมด ผู้เดียว กลับก็หมดแล้ว ยังไงก็ฝาก ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วฝากช่องทางเพจนะครับเพจบ่าวหนุ่มพากินแซ่บนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับบ่าวหนุ่มพากินแซบชาแนลนะครับ ไอ จี ครับ แล้วก็ Twitter ครับฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆ กันทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวหนุ่มขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม